สวัสดีนะครับทุกๆ ท่าน สวัสดียามเช้ากับอากาศสดใส เช้าวันนี้เราก็มาเริ่มต้นกันที่คุณปุ้ยอีกเช่นเก่าเช่นเคย โน่นนะครับ กำลังทำอะไรกันอยู่ ไหว้พระเถอะลูก
บวชได้เหรอ
ยัง ยัง ดูนก ดูนก โทน หนาวไหมกลางคืน อุ่นนะ สบาย
อุ่นมาก
นอนหลับสบาย อุ่นกายสบายใจ ควายกินข้าว
โอ้ เดินไป
ฮะ
ไม่ใช่ ทางโน้น
เอ้าเหรอ เอา ตายแล้ว
ไปกินอยู่
<coughs> ควายกินข้าว ข้าวยังเกี่ยวไม่เสร็จนะครับ เหลืออีกอันหนึ่งนัด ไปก่อน ควายใครก็ไม่รู้ โอ้ จักรยานก็ยางแบน จักรยานก็ยางแบน ฮึบ โอ้ แดดส่องหน้าพอดี โอ้ ไปแล้ว เจ้าของเขามาจูงมาแล้ว อ่ะ นี่ คือข้าวยังไม่ได้เกี่ยวเนาะ อันนี้ ดูดิ นอนรอรถเกี่ยวมาตั้ง <sighs> รถเกี่ยวก็ไม่มีคิวให้เราสักทีนะครับ เหลือล็อกนี้กับล็อกข้างบน ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวจนเหลืองหมดแล้วพี่น้อง ดูทางนี้ก็นอนรอ นอนรอรถเกี่ยว นอนรอด้วยความโหยหารถเกี่ยวเธออยู่ไหน รถเกี่ยวมาด่วน รถเกี่ยวมาด่วน อ่ะ ก็ได้เวลาปล่อยเจ้าดีใจก่อนนะครับ ดีใจบอกว่า สวัสดียามเช้าไอ้หนู เป็นไงนอนหลับฝันดีไหม ไป เขามาตามควายเขาแล้ว วายครี ย้ายจุด เสร็จยังลูกพี่ <laughs> โอเค กลับมาที่เก่าที่เคย <coughs> อันนี้ เป็น ขี้งัว ที่น้าเขาเอางัวมาผูกไว้ตรงนี้มีช่วงหนึ่ง แล้วดูดิกองไว้อะ น่าจะได้สัก2กระสอบ 2กระสอบ 2กระสอบปุ๋ย เอาไว้ใส่ต้นไม้นะครับ ดีใจไปโน่นละปล่อยนะฮะเพราะว่างัวเราอิสระที่ฝั่งโน้นเกี่ยวข้าวหมดแหละเสร็จหมดแหละ นะไม่ต้อง มัดเหมือนแต่ก่อน ตอนแรกๆก็ต้องมัด ไม่โกรธ อากาศนะ จะอ้วนทันทำได้ สวัสดีทักทายทุกท่านก่อนยามเช้า จะอ้วน สวัสดีครับสวัสดีครับจ๊ะ ทำอะไรลูก ทำอะไร ไป เข้าไปรอข้างหน้าร้านนะ อากาศเว้นหนาว ไรเรา หาอยู่หากิน พี่บุ๊กเฝ้าหน้าร้านนะ อึบอึบอึบ อึบอึบอึบ ดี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  โอ้โห อากาศ ร้อน ดื่มกาแฟกันก่อน ต้มน้ำร้อนก่อน
ไปเข้าไปข้างในหล่นตรงนี้นะเจ็บนะ แม่บอกนะ
กาแฟกันนะฮะ ส่งกาแฟกันนะครับ ตื่นก็ดื่มกาแฟ เช้าก็ดื่มกาแฟ คุณปุ้ยก็อยู่ข้างหลังครัว อะไรเนี่ย นะครับ นี่ครับ ได้แก้วกาแฟมาแล้ว พร้อมกับที่ประจำของพวกเรา ในการนั่งดื่มกาแฟ นี่ นั่นฮะคุณปุ้ยก็ กับครัวอยู่ส่วนเด็กๆก็อยู่ในร้านนะครับ ผมก็นั่งดื่มกาแฟตรงนี้ เอาบรรยากาศชิลๆยามเช้า โอ้โห ร้อน ร้อนนะ โอ้ย นู่นนะคุณปุ้ยทำกับข้าว ทำอะไรกินคุณนาย แกงเห็ด <laughs> แกงแต่เช้าเป็นเมนูแกงเห็ด รับขอหวังว่าจะอร่อยนะ ตอนนี้ก็ ไม่ได้หยอกแล้วฮะเดี๋ยวไม่ได้หยอกเมียแล้วเพราะว่ามีคนอื่นมาอยู่ฮิว <laughs> อันนี้เขาก็รอส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ รถรับส่งเขาจะเดินมาตรงนี้นะครับแต่ก่อนรับอยู่หน้าบ้านตรงนี้นะครับรถจะกลับเขาก็เข้าวนข้างในแต่ว่ามารับตรงนี้ทีนี้เปลี่ยนนะครับ รถเขาจะมาข้างโน้นแล้วก็ ให้นักเรียนไปรอตรงศาลานะครับเดินไปเดี๋ยวพี่บูกับพี่แหนมก็จะไปเดินรอ รถตรงนั้นเลิกเรียนก็ลงตรงนั้นแล้วก็เดินเข้ามานะครับ นี่ โอเคฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆที่บ้านผมละ นะครับกับเหตุการณ์ในแต่ละวันแต่ละมือแต่ละเดย์นะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ รถใครผ่าน ไปละ